สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนักลงทุนฮะเรากลับมาพบกันอีกครั้งครับนะช่วงบ่ายๆนะครับนะเรามาดูทิศทางตลาดกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะ แน่นอนครับเช้านี้เองตลาดถือว่า rebound ได้เร็วนะ rebound ได้เร็วเพราะว่าเมื่อวานลงไป10กว่าจุดนะแต่เช้านี้เปิดมาก็บวกอยู่เหมือนกันแต่ดูอย่างหนึ่งคือการบวกตลาดนี้บวกได้ ไม่ค่อยเยอะนะครับนะ คือบวกมาสักประมาณ7จุดแล้วก็ถอยลงมาอะไรเงี้ยนะครับนะ แล้วก็มาปิดกันที่ 1265.22 ลบบวกฮะบวกไป 3.83 นะคือบวกนิดหน่อยนะครับ แต่ที่ดูแล้วน่ากังวลมากกว่าคือ Volumn นะฮะวันนี้ หายไปเลยฮะ 12,180 ล้านบาท เรียกว่าหายต่อมไปเลยเชิง volume ไม่รู้ไปไหน นะครับนะแล้วก็วันนี้ให้ดูให้ดีนะจริงแล้วตลาดบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ว่าจะบวกน้อยนะเพราะว่าวันนี้เพื่อนบ้านเราส่วนใหญ่จะอ่อนตัวลงนะครับนะแต่ก็อย่างว่านะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็ดีขึ้นมานะเราก็ไม่ได้ดีขึ้นไปนะอะไรเงี้ยนะครับงั้นวันนี้เราก็เลยไม่ค่อยต่างเขาเท่าไหร่นะครับนะแต่เราก็ยังอยู่ในกรอบแคบซึ่งมันก็ดีกว่าข้างนอกข้างนอกส่วนใหญ่วันนี้จะลงนะครับนะ ผมว่าส่วนหนึ่งของเขานี่อาจจะเป็นเรื่องของการ take profit กันไปนะผมมองอย่างนั้นเพราะว่า เขาอาจจะใกล้ประชุมเฟดนะครับนะนั้นเดี๋ยวต้องมารอดูนะวันพรุ่งนี้นะวันพุธนะครับนะของบ้านเราวันพรุ่งนี้หยุดทำการนะครับอาจจะเป็นเรื่อยๆหยุดทำการมีรอประชุมเฟดอะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็แบบนี้นักทุนบ้านเราอาจจะเหมือนกับลดความเสี่ยงนะครับนะก็อยู่เฉยไปนะครับนะหรือคนที่เข้ามา trading ก็บอกตรงว่าเทรดยากนะครับเพราะว่า มันไม่มี volume นะครับเพราะมันมี volume หุ้นมันไม่เหวี่ยงนะครับนะแล้วตัวเลือกไม่เคยมีอะไรเงี้ยนะครับนะก็เลยพอเงียบเหงาไปด้วยกันเลยนะครับในภาพของการซื้อการขายทั้งว่า short term หรือ long term อะไรก็แล้วแต่นะครับนะ วันนี้ก็ได้ตัวของเดลต้านะฮะเดลต้าวันนี้ rebound ดีฮะแล้วก็มี AOT มี Advance นะครับนะสามตัวหลักที่เป็นตัวที่พา ตลาดขึ้นมาก่อนหน้าวันนี้กลับมาพร้อมกันนะครับนะเช้านี้มันก็เลยยืนบวกได้เพราะจริงๆแล้วในระหว่างวันเช้าวันนี้ ไม่ใช่ว่ามีแรงซื้ออย่างเดียวนะมีแรงขายด้วยนะถ้าใครได้อยู่บนหน้าจอจะเห็นเลยว่ามันมีขายหุ้นตัวอื่นลงมาด้วยเหมือนกันนะครับนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ขายแบบหนักหน่วงอะไรนะครับนะมันก็เลยภาพก็เลยเรียกว่ามีตัวใหญ่ค้ำเอาไว้นะครับนะแล้วก็ดูจากกระแสตลาดเรื่องของประเด็นเรื่องของชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาก็น้ำหนักจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรครับวันนี้ตลาดก็ลองรอดูเฟดแหละนะครับแล้วก็อาจจะรอดูมาตรการว่านี้มีการประชุมของครม.อยากดูว่าจะมีมาตรการอะไรมาเสริมหรือเปล่านะครับก็มารอดูกันไปนะครับนะอย่างอื่นไม่มีอะไรฮะตลาดเช้านี้ก็เลยดู เงียบๆนะฮะเงียบจริงๆนะครับนะนั้นถ้ามองอย่างนี้ปุ๊บพอในโน้มภาคบ่ายนะฮะ ถ้ามองอย่างนี้ผมว่าตอบตรงเซ็ตก็คงจะลำบากแหละนะครับถ้าถามว่าจะให้วิ่งขึ้นไปเนี่ยก็คงไม่ง่ายนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือ volume มันไม่มานะครับนะเรามีปัจจัยบวกอยู่ข้อหนึ่งคือเห็นช่วงที่ผ่านมาคือ5วันที่ผ่านมาต่างชาติเขาเป็นคนซื้อนะครับนะก็เลยคาดหวังเรื่องของ fund flow ไหลเข้าเนี่ยก็เป็นตัวช่วยเชิงจิตวิทยาอยู่บ้างนะครับนะแล้วก็ตัวใหญ่ๆเช่น Advance Delta AOT บวกได้ปุ๊บเนี่ยแต่ก็เป็นการช่วยตลาดไปในตัวเหมือนกันทำให้อย่างน้อยก็มองว่าเอ๊ะเซ็ตมันไม่น่าจะเหวี่ยงลงมานะครับนะงั้นบ่ายนี้เราก็เลยเชื่อว่าเซ็ตเองน่าจะเล่นออกแนวประคองตัวเหมือนเดิมนะครับนะคือประคองไว้ไม่ให้หลุดลงมามองอย่างนั้นแล้วกันนะครับนะแต่ถามว่าจะวิ่งขึ้นไปฟื้นหรือเปล่าผมคิดว่าไม่น่าใช่นะครับเพราะว่า volume ไม่มีนะครับนะอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรฮะแล้วก็อาจจะเป็นว่าคนที่ซื้อวันนี้ก็คงเหมือนกับเป็นการซื้อ bet เหมือนกันเพราะว่าคุณต้องไปรอลุ้นอีกทีคือวันพฤหัสเช้าบ้านเรานะว่าผลสุดท้ายเฟดจะออกทางไหนและยังไงแล้วเซ็ตเปิดมาจะไปทางไหนติดตามตรงนั้นนะครับนะก็ดูช่วงนี้เองก็ไม่รู้เล่นอะไรเหมือนกันนะฮะประเด็นข่าวสารบ้านเราช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนกันนะครับนะ นั้นเราเลยมองว่าบาทนี้ก็คงเป็นประคองตัวไว้ก่อนนะครับนะมองจุดรับ1260ต้านมอง1270นะครับนะยังเป็นสัตว์เดิมฮะลงซื้อขึ้นขายนะครับนะ ช่วงนี้ก็บอกตรงว่า พูดไปพูดมามันก็ผมก็พูดเรื่องเดิมๆนะครับนะเพราะในเชิงปัจจัยหรือเงื่อนไขต่างๆมันก็ไม่มีอะไรใหม่จริงๆนะครับนะครับส่วนของ ตัวหุ้นวันนี้นะฮะดูตัวหุ้นก่อนนะดูได้อ่ะดูที่ตัวหุ้นก่อน AOT ครับวันนี้ 53.75 นี่บวกไป 75 ตังค์ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยตลาดนะว่า AOT ช่วงหลังก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่นะครับนะแล้วก็เดลต้าครับ 165.50 บวกไป 10.50 นะตัวของ K-Bank ครับ 191 ลบไป 50 ตังค์แล้วก็ตัวของ BBL 162.5 ลบไป 2.50 นะตัวของมินฮะเมื่อวานนี้มาแรงครับวันนี้แผ่วครับ 23.6 วันนี้ลบไป 40 ตังค์ฮะแล้วก็ตัว S1 ครับ 307 บวกที่บวกมา 2 บาทนะครับนะ ส่วนตัวที่มีผลกับ SET เลยก็แน่นอนก็อย่างที่บอกก็คือเดลต้าฮะตัวเดียว 4.5 จุด AOT นี่ 0.85 นะบวกไม่เยอะนะ 0.85 เลยนะแล้วก็ Advance นี่บวกมา 2 บาทก็ 0.48 นะครับนะ3ตัวนี้ก็ปาเข้าไปใช่เนี่ย เกือบ6จุดนะมีตัวมีนี่มี JTS มาอีกตัวนะแทรกขึ้นมาจากที่ผ่านมาดูเงียบไปนะแล้วก็ CPN rebound ขึ้นมานะครับนะก็ว่าไปฮะส่วนตัวถ่วงก็มีปตท.อย่างว่าปตท.ก็ไม่ได้ถึงก็ถ่วงหรอกเพราะว่าก็ลง step เดียวแต่มันก็ตัวใหญ่นะครับมันก็เลยดูติดลบนะ 0.57 จุดนะแล้วมีตัวทูฮะลบไป20 ตังค์ 0.55 จุดนะแล้วก็ตัวของ BBL ก็ 0.37 จุดนะแล้วก็ตัวของสผ.0.32 ถ้ามองสัดส่วนไซส์นี้ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้3ตัวข้างบนเนี่ยคือ Delta LTS 1เนี่ยหรือว่าตัวของ Jasmine อีกตัวJTS นะ JTS นะสี่ตัวนี้ถ้าเขายืนประคองนี้ได้ปุ๊บเนี่ยผมว่า SET ไม่ได้ติดลบอะไรนะครับนะเพราะว่าดูจากตัวล่างตัวบนมันสูสีกันอยู่แล้วนั้นไอ้3ตัวหลักนี้ต้องยืนบวกไว้ก่อนจะดูเป็นเชิงบวกนะครับสำหรับตลาดภาคบ่ายนะครับนะงั้นเราก็เลยมองตอนนี้เราก็เลยกลับมามองนี้ตัวหุ้นกันหน่อยฮะ เขาดูแล้วหุ้นไม่ได้ไปไหนนะครับนะวันนี้ตัวบ่ายเรามองตัวของ S R เอราวัณฮะ ARW เอราวัณฮะ เราจะมองกลุ่มท่องเที่ยวนะเพราะว่าน่าจะมีลุ้นเรื่องการเล่น rebound อยู่กลุ่มท่องเที่ยวนะเพราะอย่าลืมอย่างบ้านเราช่วงนี้ก็เป็นช่วงอะไรฮะ high season อยู่แล้วนะครับนะเรามองว่าราคาหุ้นก็ยังไม่ค่อยไปไหนด้วยครับตอนนี้เองถือว่าราคาแกว่งตัวขึ้นมาติดแนวต้านตรงแถวเรน240แล้วก็ย่อมานะแต่ผมดูทรงแล้วเขายังมีโอกาสดีขึ้นใหม่ๆเนี่ยแถวนี้นะครับ มีโอกาสดีขึ้นใหม่ๆสำหรับตัวของเอราวัณฮะเรามองว่ายังมีโอกาสขึ้นไปเพื่อเปลี่ยนแนวโน้มนะแล้วก็ที่มันคือไอซ์ไซกับตัวของABCD ยังเป็นบวกอยู่นะอันนี้มองอ่อนตัวรับตัวเอราวัณนะครับนะอีกตัวก็ตัวของทรูนะฮะ ทรูที่หยิบมาเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยเขาแกว่งตัว sideway ชัดเจนนะครับนะก็ถ้าเอาจริงก็รับใหญ่ๆข้างล่างนี่10 บาท 10 ตังค์นะต้าอยู่มาแถว12เจ้าตัวทรูนะครับนะ ถ้าลงมาหน่อยก็บอกแถว11กับ 11.5 นะครับนะงั้นช่วงนี้สำหรับตัวทรูว่าเป็น sideway แล้วก็ถ้ามองอ่อนตัวมาเราก็เลยมองเป็นจังหวะการซื้อไปนะครับนะเพราะคิดว่าราคายังมีโอกาสเด้งกลับแล้วก็ถ้ามองในกลุ่มของพวก ICT ว่าเขาก็ยังดูแข็งอยู่นะเพราะว่าถ้าเกิดทรูแม้ว่าจะเป็น sideway ในกรอบแคบเนี้ยแต่เขาไม่ได้เหวี่ยงลงแรงตามตลาดนะตลาดลงยังไงเขาก็ไม่ได้เหวี่ยงลงแรงตามตลาดไปแล้วก็มีจังหวะเขาก็เด้งกลับได้เพียงแต่ว่าคนเล่นอยู่ gap มันดูไม่ค่อยกว้างเท่านั้นเองตัวทรูแต่ผมว่ามันก็ พอหาอะไรได้บ้างในช่วงที่ตลาดมันดูไม่ค่อยไปไหนนะครับนะก็เลยมองลงเรามองสร้างเอาตัวรับตัวทรูฮะ11 บาท11แล้วก็ 10.5 เนี่ยรับต้านเรามองมาที่ 11.5 แล้วก็ 12 บาทตัวทรูนะครับนะ ส่วนด้านข่าวสารครับวันนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะมีตัวนี้ฮะเรื่องของการท่องเที่ยวฮะ มีการรายงานการท่องเที่ยวครับช่วงตั้งแต่1 ธันวาถึง7 ธันวาคือสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนะ จำนวนนักท่องเที่ยวก็มีทั้งสิ้น 669,991 คนนะครับเพิ่มขึ้นมาสัปดาห์ก่อนที่ 34,000 กว่าคนนะครับนะ ก็ราว 5% กว่านะครับนะเฉลี่ยเป็นต่อวันคือ 95,713 คนเฉลี่ยเข้ามาต่อวันนะครับในสัปดาห์ก่อนนะครับก็แน่นอนครับถ้าเราถามว่าใครเข้ามาเยอะสุดก็ยังไม่พ้น5เจ้านะครับ5รายหลักนะคือ ที่เข้ามารอบนี้คือจีนนะครับอินเดียนะครับนะมาเลเซียนะครับนะรัสเซียแล้วก็เกาหลีใต้แต่สังเกตว่า5ประเทศที่เราพูดมาเนี่ยเป็นกลุ่มท่องเที่ยวหลักของประเทศไทยช่วงหลังนะครับนะก็ เป็นไปได้ว่าอยู่ใกล้กันนะฮะนะครับนะ แล้วก็ส่งผลให้ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นมาทุกๆประเทศนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนะแล้วก็ในส่วนของในช่วงของเดือนมกรา1 มกราถึง7 ธันวาที่ผ่านมานะครับนะ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วทั้งหมด30 30 ล้าน 273,872 คนนะครับก็คือ 30.2 นะครับนะนักท่องเที่ยวเข้ามาครับตัวเลขอาจจะดู drop ลงนะต่ำกว่าที่คาดหวังเอาไว้แต่ก็สำหรับ30 ล้านผมว่าก็โอเคอยู่นะครับนะ ก็ถือว่าสร้างรายได้เข้ามาประมาณ 1.44 ล้านบาทนะครับ 1,405,484 80 ล้านบาทนะครับนะก็หลักล้านล้านนะครับนะโดยนักท่องเที่ยวต่างชาตินักท่องเที่ยว เข้ามาสูงสุดคือมาเลเซียนะครับนะแล้วก็จีนนะอินเดียรัสเซียแล้วก็เกาหลีใต้นี่บอกคือ5ประเทศเนี่ยเป็นกลุ่มหลักของบ้านเราเลยช่วงนี้นะครับนะ แล้วก็ตัวของมาสเตอร์ครับก็เผยว่าปี 69 ครับอุตสาหกรรมภาพรวมจะถูกกดดันจากเรื่องของเศรษฐกิจฮะแต่บริษัทได้มีการปรับแผนเชิงธุรกิจเชิงรุกนะฮะแล้วก็ปรับปรุงภายในองค์กรครับเชื่อว่าจะกลับมาเติบโตอย่างชัดเจนครับตั้งแต่ไตรมาส 1นะครับปี 69นะสำหรับตัวของมาสเตอร์นะครับนะ แล้วก็เขาก็มีการเพิ่มตั้งเป้าสัดส่วนฮะ ลูกค้าต่างประเทศครับเป็น 40 นะจากเดิมอยู่ที่ 30 นะครับเน้นไปต่างประเทศมากขึ้นนะครับนะ ส่วนทางด้านของนายหลี่เฉียงครับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจีนฮะก็ระบุว่าผลกระทบ เรื่องของภาษีฮะมาตรการภาษีศุลกากรเนี่ยจะเริ่มปรากฏชัดในปีนี้นะฮะโดยกล่าวว่าการประชุมช่วงที่ปักกิ่งเขาจัดมาเพิ่งผ่านมาครับนะมีทั้ง IMF องค์การ การค้าโลก WTO ครับแล้วก็ธนาคารโลกเข้าร่วมประชุมเนี่ยก็บอกว่า ข้อมูลการค้าของจีนเมื่อวานนี้ครับ8 ธันวาคมก็บอกว่าจีนมีดุลการค้าเกินดุลเนี่ย1 ล้านล้านดอลลาร์เลยนะโอ้เยอะมาก นะครับนะในเดือนพยเป็นครั้งแรกเลยนะครับนะเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการมาตรการภาษีของทำนะคือเหมือนกับว่ามีการย้ายตลาดหาตลาดใหม่นะครับนะแล้วก็ไปทุ่มตรงนั้นนะฮะยอดกระดุนค้าแล้วก็เลยเพิ่มขึ้นมานะครับนะแต่อย่างว่าเดี๋ยวพอจุดหนึ่งก็ต้องมาดูกันต่อว่าไอ้การส่งออกมันก็คงไม่ได้แบบอะไรมากมายนะเพราะว่ามันก็ต้องดูด้วยว่า พอคุณไปทำงี้ปุ๊บผู้ค้าเขาก็ต้องดูเหมือนกันนะเพราะคุณเอาเงินเอาสินค้าไปเข้าไปในตลาดอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นบ้านเราที่ผ่านมาสินค้าจีนทะลักเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันต้องดูว่าผู้ค้าภายในเราจะอยู่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยเลยนะนี่ก็ต้องติดตามดูในส่วนของเรื่องของจีนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นเรื่องของภาษีนะครับนะในช่วงปีนี้นะครับนะ ส่วนถัดมาคือตัวของ Tfex นะฮะมาดู Tfex กันหน่อยฮะ สรุปSET50 ครึ่งเช้าฮะก็ บวกไป 0.17 นะฮะ บวกไป 0.17 แล้วก็ตัวของ S50 C25 ครับปรับตัวขึ้นไป 0.11 นะครับนะจริงๆแล้วก็ถือว่าไม่ได้ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะ ตรงคล้ายกันเลยนะครับนะ แล้วก็หุ้นที่หนึ่งคือ Delta LTS วางครับส่วนตัวถ่วงก็คือตัว BBL KBank นะครับนะสินค้าอื่นเช่นตัว USD ฮะ USD C25 นะหรือ Z25 นะฮะ ก็วันนี้เองเช้านี้ก็ปรับตัวขึ้นมา 0.09 ครับนะส่วนทองคำนะ GOZ 25 ติดลบ 0.75 นะครับนะเปอร์เซ็นต์ฮะช่วงนี้ใครเทรดทองคำต้องติดตามแล้วก็ดูให้ดีนะครับนะเพราะว่าจะผันผวนอยู่พอสมควรเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่คือเรื่องดอกเบี้ยนะครับนะเดี๋ยวน่าจะดูวันพรุ่งนี้แหละต้องติดตามดูเป็นยังไงเรื่องทองคำนะครับนะสุขบ้านว่าเราวันนี้ก็ราคาทองคำก็ลงนะฮะนี่ ล่าสุดลงไป350 บาทบ้านเราทองคำนะครับนะ แล้วก็แนวโน้มภาคบ่ายครับตัวของ SET 50 ฮะมีแนวโน้มที่ แบ่งตัวในกรอบแคบเช่นเดิมนะครับนะโดยประเมินกรอบทางเทคนิคไว้ที่830ฮะ แบบนี้นะ830ถึง838นะครับนะนะครับตัวเทคนิคนะครับเบ่งตัวไม่เกิน 1% ครับเนื่องจาก volume ตัวของ SET 50 C25 ลดลงเหลือ 5.5 หมื่นสัญญานะแต่ว่าตัว Tfex เองก็ลดลงนะตลาดหุ้นเองก็ volume ก็หายไปนะครับนะ หลังจากแนะนำให้ปิด long ก็กำไรแล้วให้ชะลอลงทุนนะไม่ถือ position นะครับนะก็ในตัวของ SET 50 C25 เนี่ยก็ชะลอลงทุนไปก่อนนะครับปิดล็อกกำไรไปแล้วนะปิด long ล็อกกำไรและคำถามคำเม้นใหม่ก็คือชะลอลงทุนนะครับนะเพราะว่าให้เหมือนกับรอดูก่อนว่าวันพรุ่งนี้บ้านเราหยุดทำการนะครับนะ ส่วนตัวของสต็อกฮะ future ฮะตัวแนะนำคือตัว KKP ฮะ เมื่อช่วงเช้านะฮะ เป็นยังไงเอ่ย ก็ขึ้นนะก็ขึ้นอยู่นะครับนะถือ long ครับต่อครับเป้ากำไรมองไว้68กับ70 บาทนะครับนะส่วนในรอบบ่ายครับเปิด short ตัวของ CRC ฮะ บาทนี้เปิด short CRC ครับเป้ามองไว้ที่18 บาทกับตัวของ 11.5 นะครับนะ stop order อยู่ที่ 19.3 นะครับตัวของ CRC นะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันนิดหนึ่งนะว่าเป็นยังไงนะ CRC นะครับเดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งนะฮะพูดง่ายคือ มองเปิด short เป้าอยู่ที่18กับ 17.5 สำหรับตัวของ CRC นะครับนะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของคำถามตอบดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะเดี๋ยวขอผมไล่ดูคำถามแป๊บหนึ่งนะฮะ ว่ามีคำถามอะไรหรือเปล่า วันนี้ถามว่ามิ้นเสียทรงไหมนะครับ แล้วก็ อะไรเอ่ย CSG ฮะ ธานีนะฮะ อ๋อเก็บตัวไหนนะฮะโอเคฮะก็ใส่ TU SPRC ฮะ อมตะติด 16.6 ควรขายไหมนะครับนะเอาละฮะเดี๋ยวมาตอบกันนะฮะ ครับมาไล่ดูคำถามแรกคือตัวมิ้นเลยนะฮะ ถามว่าเสียทรงไหมตัวมิ้นนะฮะ คือยังไม่ถึงกับเสียทรงนะฮะแต่ก็ ต้องระวังนิดหนึ่งนะเพราะว่าเมื่อวานก็ดีดแรงดีดเป็นบาทเลยนะครับนะแล้ววันจู่ๆนี่ก็พุ่งขึ้นมาเลยนะครับนะงั้นวันนี้พอสถานการณ์ติดตามข่าวมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันก็มีการเทคมาบ้างนะครับนะแล้วก็เผื่อว่ามันติด24เหมือนกันนะ24 24ไหมฮะ อันนี้เรียกว่า twister top นะอันนี้เป็นสัญญาณเทคนิคคือถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะมีโอกาสการย่อตัวมาใหม่ได้นะครับนะแต่ไม่ถึงก็เป็นวิ่งแรงๆลึกนะครับนะแต่ถ้าคุณจะเล่นตามเทคนิคก็ถ้าเป็นจังหวะนี้ก็หาจังหวะเด้งมาก็หาจังหวะล็อกขายก่อนนะครับถ้าเรามองอยู่24 25สำหรับตัวมินนะครับ แล้วค่อยอ่อนตัวลงมาซื้อใหม่ก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณมองในแง่ยาวๆผมว่ามันก็ยังถือรุ่นได้อยู่นะเพราะว่าราคาหุ้นมันเพิ่งขึ้นมาเองถ้าตัวมินนะ แต่ถ้าเล่นตามเทคนิคเดียวคือหาจังหวะล็อกขายกำไรแล้วก็อ่อนตัวซื้อนะครับนะCSG ครับ กลุ่มโรงพยาบาลต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็เชียร์อยู่เหมือนกันนะแต่เชียร์แล้วมันเหนื่อยนะคือมันไม่ค่อยไปไหนนะครับนะหลายตัวไม่เคยวิ่งเหมือนกันนะครับนะอันนี้มองอยู่แถวนี้152นะครับ แต่ก็ถามตัวนี้กับตัวธานีนะฮะตัวไหนน่าสนใจกว่ากันนะ ถ้าถามผมต้องมองก็มองว่าธานีดูแข็งกว่านะครับแล้วน่าสนใจกว่าเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยสังเกตเลยว่าตั้งแต่ตลาดมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเลยนะแต่เนี่ยมันเป็น sideway ค้างอยู่อย่างนี้เลยครับนะแต่ว่าคนซื้อเล่นอยู่ก็แข็งอยู่เหมือนกันนะคือไม่ได้กดลงมานะครับนะแล้วมองส่งเงี้ยถ้ามีอะไรมาบวกนะผมว่าเขามีโอกาสกระชากนะครับนะ179เนี่ยต้านนะตัวนี้นะครับ อันนี้ถือว่ายังมีลุ้นเล่น rebound อยู่สำหรับตัวธานีนะครับนะแต่ถ้ามองกลับกันถ้าเกิดมามันทิ้งพลิกลงมาก็ออกเลยเหมือนกันนะถ้าใครเข้าไปเล่นนะครับถ้าพูดง่ายคือถ้าจู่ๆแรงขายออกมาคุณออกเลยนะครับนะแต่ถ้ามีอยู่คงถือไว้ก่อนเพราะว่าดูอย่างนี้แล้วได้มีโอกาสกระชากขึ้นไป 1.79 แล้วทีแถวนี้จริงใช่อีกทีก็189นะสตูธานีนะฮะของธานีดูเด่นกว่านะฮะ EU ไม่มานะนี่ 12.5 เนี่ยนะครับเขา TU นะ ช่วงนี้ไม่มานะถ้า TU ก็แต่วันนี้จริงก่อนนั้นผมเชียร์ ITC มองขายแต่นี้เขาไม่ลงนะเอาสุดท้ายเหวี่ยงออกมา เมื่อเช้าบวกๆอยู่นะสุดท้ายก็เหวี่ยงออกมาก็ไม่ค่อยไปนะครับนะ TU ก็น่าจะทรงเดียวกันนะน่าดูซึมๆนะ 12.5 ครับถ้าไม่อยู่ไม่เอา TU ครับออกนะฮะ ถ้ายังยืนอยู่ก็อาจต้องถือก่อนนะเพราะว่าเผื่อ rebound แล้วค่อยขายอะไรก็ว่าไปนะครับนะแล้วก็ SPRC ฮะ ที่ตลาดดูไม่ค่อยจะโอเคไม่ค่อยมีตัวให้เลือกนะครับนะแล้วส่วนใหญ่มันจะมากองแถวแนวรับนี่ก็เหมือนกันฮะนี่เท่าไหร่เนี่ย 5.65 สำหรับ SPRC นะ คือมันลงเนี่ยแล้วมันถ้ามันเป็นแท่งแดงๆนี้นะ อันนี้คือมองขายนะครับนะแต่เผื่อว่ามันลงแล้วมันเป็นแท่งโดจิแบบนี้ฮะมันเลยก้ำกึ่งกึ่งนะครับแต่ว่ามันมีคนซื้อคนขายอยู่เหมือนกันนะครับนะงั้นเราคงต้องมองแต่ของ565ไว้ก่อนถ้ายืนอยู่ถือถ้าหลุดมาคือขายนะครับนะเด้งขึ้นไปมา6 บาทขายทำรอบสโต SPRC นะครับนะ แล้วก็อะไรเอ่ยอมตะนะฮะ อมตะตรงนี้ก็โบส่งคล้ายกันนะ แต่ลักษณะจะถีบเก่งนิดหนึ่งนะอากาศตอนนี้มองอยู่ 15.8 นะครับนะ ไม่ควรหลุดลงมานะอมตะนะ 15.8 นะฮะแล้วทุนถามว่า 16.6 ควรจะขายไหมเหรอฮะ คือถ้ามันหลุดนะถ้ามันหลุดลงมาผมเล่น short นะเล่น short ก่อน ถ้าหลุด 15.8 ลงมาผมเล่น short ก่อนแล้วเวลาเอาคืนข้างล่างนะครับนะคือต้องบอกว่าขายไม่ใช่ว่าขายขาดนะขายเพื่อไปเอาคืนข้างล่างในราคาที่ต่ำกว่านะครับนะเหมือนกับการเล่นหุ้นขาลงมานะครับนะแล้วมองกันที่ 15.8 ถ้ายืนอยู่ก็ยังโอเคถ้าไม่อยู่ก็เล่น short ไปก่อนแล้วลงมาคืนข้างล่างใหม่ก็ตัวอมตะนะครับ ปูนใหญ่ฮะ ตัวนี้ไม่มานะปูนใหญ่นะฮะ คือหุ้นพวกนี้มันต้องอิงดูกระแสเรื่องของจีนนะครับนะสังเกตได้เพราะวันไหนถ้าจีนออกมาสดใสตัวเลขสู้ซ่าแบบโหเติบโตดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณก็ follow ตามไปพวก China Play นะครับนะแต่พอถ้าเกิดว่าเอ๊มีคำถามจะดีไหมอะไรไหมปุ๊บเนี่ยสังเกตได้เลยหุ้นพวกนี้ไม่มาแล้วสังเกตว่าช่วงหลังเองกลุ่มปิโตก็ไม่มาเหมือนกันนะครับนะ กลุ่มใหญ่ช่วงนี้ก็ดูไม่ค่อยดีนะหุ้นดูซึมๆนะ ดู178เนี่ยแหละฮะเนี่ยรับจากปูนใหญ่นะ คือยังไม่น่าเข้านะฮะรอดูก่อนดีกว่านะครับมัน ราคาไม่ถูกนะ100 กว่าบาทเงี้ยแล้วก็หุ้นมันทรงมันก็ไม่ได้ทรงสวยอะไรนะนั่นเรารอดูดีกว่านะครับนะคือร้อยมันนิ่งตรงไหนแล้วเลยเราค่อยมามองใหม่ดีกว่าสำหรับตัวปูนใหญ่นะครับนะแล้วก็มาต่อตัวเลย SCGP นะเนี่ยกลุ่มเดียวกันก็ถามทาง YouTube นะ วันนี้เขามี rebound นะถ้าเป็นอย่างนี้โดย step เนี่ยมันคือ engulfing นะเขาเรียกกันนะไอ้แดงแล้วก็มีเขียวตรงกลางอย่างเงี้ยนะครับนะทุกทีฮารามิเรียกฮารามิเรียกฮารามินะฮะคืออย่างนี้มันน่าจะมีโอกาสลุ้น rebound นะครับนะแต่ถ้าเป็นทรงนี้ผมว่ามันก็อาจจะดูไม่ค่อยไกลนะเพราะว่ามันลงมัน rebound จากแนวรับด้วยนะ15 บาทนะฮะต้านอยู่16 บาทถ้าตัว SCGP นะถ้าเล่นสั้นๆก็ขายขึ้นมามองขายเป็นรอบนะครับนะแล้วก็ซื้อช่วงอ่อนตัวใหม่ดีกว่านะครับนะส่วนตัวกราฟนะฮะ กราฟยังไม่ไปไหนฮะช่วงนี้เป็น sideway นะแล้วก็กองอยู่ล่างตัวกราฟนะไปเล่นกราฟช่วงนี้ต้องบอกว่าอดทนหน่อยฮะนะผมว่าราคาต้องทนเขาหน่อยตัวกราฟช่วงนี้มองรับอยู่แถวนี้เลยฮะ 40.25 นะครับเป็นแนวรับอยู่นะ ถ้ายืนได้ก็พอลุ้น rebound ใต้มองไว้ 42.5 นะครับแต่ถ้าคุณมองนี่คือ short term นะแต่ถ้าคุณมองแบบยาวๆถือลงทุนจริงนะว่ามันถือได้นะ เพราะว่าอย่างนั้นแต่กราฟคุณก็ต้องไปลุ้นปันผลลุ้นอะไรต่างๆเพราะเขาเองก็มีการลงทุนอย่างอื่นด้วยเยอะแยะนะครับนะงั้นโอกาสที่มันจะมีพื้นตัวอะไรขึ้นมาผมว่ามันน่าจะมีได้ง่ายกว่าตอนนี้หุ้นไม่ได้มองเป็นลบนะสตัวกราฟนะก็มองถือก่อนนะถ้ามองยาวๆนะเล่นสั้นก็อาจจะมองแนวรับใต้มองไว้ 42.5 เล่นรอบไปแล้วก็ว่าไปนะครับนะส่วน OR ครับ 13 บาทกับ14ฮะ ยังมองว่าแถวนี้ยังเป็นจังหวะซื้ออยู่นะซะ OR นะครับนะ ไม่ใช่นะ เมื่อวานเรามอง 13.2 แล้วมันหลุดลงมานะฮะ ตอนนี้ต้องมองอย่างนี้ฮะ 12.8 นะครับเดี๋ยวรับเขานะฮะแต่ผมยังมองซื้อนะฮะผมยังเชื่อว่าหุ้นยังมีโอกาสฟื้นมากกว่าที่จะเหวี่ยงลงไปข้างล่างนะครับนะที่ผ่านมาหุ้นจริงเขาก็เป็น sideway แล้วก็ ทุกครั้งเขาจะมองแถวรับนี่เขาก็จะมีโอกาสการเด้งตัวผมยังเชื่อไปแบบนั้นอยู่สโต OR นะครับนะก็มองจังหวะนี้ก็ถือตั้งรับไป OR นะฮะ โอเคสุดคำถามจะหมดแล้วนะฮะหมดแล้วผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ